แม่หัวหลุนทางไหนเด้อ
ครับ ครับ เดี๋ยวผมเลาะไปหา เดี๋ยว โอ้ย เฮ็ดจั่งใดมันสิขึ้นเขาได้ท่านรุ่นนี้ มันสิบ่หลังยันซะบ่พี่น้องนั่น ถ้าเอาไปขึ้นน้อยๆ นั่น แต่ว่าบางตัวมันเก่ง มันยั่งครับ มันยั่งน้ำหนักเจ้าของเป็นเลยครับพี่น้อง
นี่แม่นางขายเท่าไหร่
หางลากดิน ความสูงสิเพียงบ่าไหล่ผม ก็สิประมาณ 160 ครับพี่น้อง 165 บ้องดีครับ ห้อยพันว่า หนอกจากล่มแม่งหน่อยครับ หนอกใหญ่ เงาอลาดครับ 3 เมตรหัวท้ายคือห้อยเพิ่นว่านี่แหละพี่น้อง ไม่เอาบ่ไซส์นี้ เอาไหม ไม่เอา ย่าน เวียดย่านของใหญ่ เปิดเท่าไหร่ก็ห้อย
70,000 ครับ
70,000 ต่อได้ เอาเบอร์โทรไปนะครับ
080
080
7677
7677 418 ห้อย ห้อยโต้งเนาะครับเนาะ
เบิ่งนั่นน่ะ ขายก็เจ้า
ห้อยโก้ ครับผม ฮะ
11 น่ะ
11 ผู้น้อย
แม่น่ะขายแล้ว
โอ้ ตัวแม่
นั่นแม่น่ะ
นี่บ่ แม่ลูก
แม่อีกขา แม่ โอ้ แม่ยังขายว่าน่ะ
ครับ
ขายเจ้าเดียวแม่น่ะ
ครับ
เบิ่งเอา แม่ไปซื้อแล้วว่านี่ของ
เอา แล้วเราบ่ป้านี่ เอาเมือ เอา เท่าไหร่ละป้า
เก้ากว่าน่ะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่ เปิดเท่าไหร่
ไม่ได้ 33,000 ครับ
ครับ อายุคล่องๆ เลยพี่น้อง สิประมาณ 2 ปี 2 ปีกว่านี่ละ 2 ปีกว่าครับ ความสูงสิประมาณ 160 ประมาณนี้ครับ โครงสร้างดี สีใช้ได้เลยพี่น้อง น้อยๆ หนุ่มๆ เปิดอยู่
33,000
33,000 คุยได้เนาะ
คุยได้ครับ
เอาเบอร์โทรไปนะครับ
061
061
184
184
7003
7003 ห้อย
ห้อยตุ้ยครับ
ห้อยตุ้ยเนาะครับเนาะ มีแต่ผู้มาให้ขาดบ่ครับ
เพิ่นให้ขาดทุนบ่หลายดอกครับ ครับ แต่ว่าขายบ่ได้
ครับ มันได้หลายหน้าอยู่เนาะตัวนี้
ได้หลายหน้าครับ
ครับ อนาคตมันยังดีอยู่พี่น้อง เอ้า ผู้ใดอยากได้ก็มาคุยกับเพิ่นเบิ่งครับ พ่อพันธุ์ครับพี่น้อง สอใสครับ เนื้อตัวดี ตั้นดีครับตัวนี้พี่น้อง สีเข้มดี ความสูงสิประมาณ 150 ครับตัวนี้พี่น้อง 40,000 กว่าของห้อยพันธุ์ ปรึกษางานกันอยู่พี่น้อง เนื้อแขนดีปานหยังพี่น้องตัวนี้
โอ้ย ซื้อรถทำงานตัวนี้
หลายปานใดก็ห้อยพันธุ์ตัวนี้
นั่นออกโทรศัพท์เจ้ามา
ฮะ เท่าไหร่ตัวนี้
45 500
45 มองสิเอา 30,000 บ่ละ
เดี๋ยวบ่มีกะยากะยา ก็บ่เป็นหยัง
ปล่อยไปแน่ละบ่
เพิ่มอีกสาม
ฮะ
ปล่อยไปยังอยู่แต่เถิกใหญ่กับแม่ใหญ่นี่ กับตัวน้อย
ๆ เท่าไหร่ละตัวแม่นางน้อยนี่ เปิดเท่าไหร่
ขายตัวไหนวะอัน เปิดไป 9,500
หลักรอดหมื่น โอ้ พี่น้อง เป็นตาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ตัวน้อยนี่ 9,500 ครับพี่น้อง ความสูงก็สิประมาณเกือบ 120 แล้วพี่น้องตัวนี้ แต่เลี้ยง แต่เลี้ยงพี่น้อง ตัวพ่อใหญ่น่ะ 45,000
ฮะ
45,000 บ่
45,000 ตัว
ต่อได้ เอาเบอร์โทรไว้นะครับ
โอ้ย มาตัวนี้
098
098
920
920
5529
5529 ห้อยพัน สว่างแดนดิน
9,500 บ่ทันได้ขายครับ
งามครับ แม่นางน้อยตัวนี้ 9,500 ต่อได้อยู่ ห่วย เขาคือว่างัวราคาขึ้น มันคือรอดหมื่นอยู่พี่น้อง ซ้ำนี่ งัวเลี้ยงพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าส่วนมากเขาเจ้าก็สิเปิดสูสีเนื้อล่ะพี่น้อง ห้อยอยู่ตลาด งัวหลายๆ นี่มีงัวเลี้ยงจักตัวอยู่บ่นอนี่เนาะ ผู้น้อยอันนี้ แล้วกันเท่าไหร่ล่ะห้อย ผู้น้อย ไป อันเท่าไหร่ล่ะ 14 เนาะ ครับ เอา ผู้น้อยครับ อนาคตขุน สีดี โครงสร้างใช้ได้เลยพี่น้อง ตัวนี้ สูงสิประมาณ 135 บวกพุ้นละพี่น้อง โอ้ งัวผู้น้อยนี่ถือว่าราคาใช้ได้เลยครับพี่น้อง 14 ครับ 14,000 อาบังเจ้าถือใบอิหยัง ใบสมบ่
ครับ
ใส่ให้เบิ่งแหน่
นี่
เจ้าฮิต 139 ครับพี่น้อง พ่อพันธุ์ของฟาร์มคนเลี้ยงวัวพี่น้อง อเมริกันบราห์มัน ฮิต 139 ครับแม่น่ะบ่
นี่ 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 ยกหัวอยู่
ฮะ
นี่หน้าหมอมันน่ะ
โอ้ ตัวพุ้น
ครับ
มันเป็นแม่ลูกบ่หรือจั่งใด
เป็นแม่ลูกครับ ผู้นั้น
แม่ลูก
แม่มันมันสิเข้า 6 เดือนแล้ว
แม่สมใบหลอดนี่แหละครับ เจ้าฮิต 139 นี่พี่น้อง ผสมวันที่ 23 เมษา 68 แยกก็ได้
แยกก็ได้
ครับ
17,500 ราคาฮ้อง ขายบ่ฮอดดอก
จักเดือนก่อนเลยเหรอ
5 เดือนกว่าครับ เข้า 6 เดือนแล้ว
ประกันบ่
ประกันทุกกรณี
ประกันครับพี่น้อง สมใบสมหลอด
คือผู้อื่นผม
คันบ่ติด คันบ่ติดเอานั่นซ้ำ
ตายก่อน
ว่า
เอาเพิ่นนั่นซ้ำ
ตายก่อนโอ้ค่ะ ผมไม่จำนี้ต่างคนต่างคนตายเลยเอามาคืน
เครื่องอมครับพี่น้อง สูงสิประมาณ 150 ผู้ใดมัก พอรอๆ ครับพี่น้อง สมใบสมหลอดนี่ ประมาณ 5-6 เดือน เปิดเท่าไหร่ก็บัง แม่มาน 17,500 พี่น้อง โอ้ย ราคาแม่มานพี่น้องเอ้ย 17,500 พอฟังพอเลี้ยงนะพี่น้อง อ่ะ หาแม่ลูก ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ เอาลูกตัวแม่ครับ เซาเท่าไหร่ก่อนล่ะ ผมก็ลืม <laughs> โอ้ย งัวมันหลาย มานึ่งมานางอยู่รอนี่ เอาเท่าไหร่ก็แม่มัน 17
17,500 ครับ
มองเอาบ่หรือต่อได้อยู่
ต่อได้ครับ ต่อได้
คุยกันได้อยู่
ครับ คุยกันได้
เอาเบอร์โทรไปนะบัง
098
098
962
962
2718 ครับ
2718
ครับผม
โอ้ย แขกบ้านเรา
ครับ
ตัวนั้นแม่นของเจ้าบ่ ตัวแม่สีเม็ดข้าวเปลือกนี่
บ่แม่น อีไซเมาของผม อีไซเมาอยู่เสาแม่นอยู่
ครับ ครับ อ่ะ ฝากแม่ม่านนี่แหละเนาะ
ครับ
ครับ ครับ มันเมื่อย มันมาแต่เด็กบ่ <laughs> อยากนอน
ราคาเนี่ย ราคาไปซื้อนำบ้านบ่ได้บาทนี่
ครับ
มันมาขายนี่ เขามันแฮงยำลง
แล้วมันขึ้นอยู่ทางอื่นบ่ป๋า ทางเฮามันบ่ขึ้นบ่ <laughs> ตัวนี้เขาเปิดไว้เท่าใดก็ป๋า
เปิดไว้ 7,000
17 เนาะ 17,000 งัวเลี้ยงครับอันนี้พี่น้อง งัวเลี้ยงครับ แม่นาง สูง 137 38 พุ้นละพี่น้อง เครื่องดำครับ หางลากดิน ติดด่างครับ เอาเบอร์โทรไว้นะป๋า งัวเลี้ยงเขา
093
093
04
04
88537
88537 ป๋าสุขศรีวิไลครับผม อ่ะ ขอบคุณครับป๋า อ่ะ ฝากพี่น้องครับ ปลูกมาใกล้ๆ กันนี่คือสิตำกันมานึ่งมานาง แต่ยักษ์
แต่นั้นยังแท่งอยู่
ของผู้ใดเนี่ยเนาะครับเนาะ อันใหญ่ๆ นี่
คนขายเหรอจ้า ของแม่นี่
เพิ่นปล่อยไปเท่าใดฮู้จักบ่ ซุมนี่
ได้ยินว่า 36,500 ได้ยินว่า
ห่วย
เพิ่นขายกันแล้วให้เรียก
งวด 36 มันคือใหญ่แท้พี่น้องเอ้ย 36,500 ใส่บุญกฐินเด้อพี่น้องนี่ เบิดบ้านมันบ่เบิดดอกพี่น้อง เวียดหูเหลืองครับ เอา 36 ว่าซั่นพี่น้อง ใหญ่คักพี่น้องเอ้ย อ่ะ เรียบร้อยครับ พ่อพันธุ์ พ่อขุน พ่อเนื้อ
ตั้งกับเพี้ยนมาก
เหลือแต่กำไรมัน
ท้ายนี่สูงประมาณ 150 ครับพี่น้อง ประมาณ 2 ปี งัว
ปีกว่าๆ นะครับ
ปีกว่า บ่ฮอดสองบ่
2 ปีกว่าๆ
2 ปีกว่า ได้ทุกสายครับ ไซส์นี่พี่น้อง เปิดเท่าไหร่
26,500 ครับ
26,500 ต่อได้
ต่อได้ครับ
ครับ มีตัวเดียวบ่มื้อนี้
พู้นครับ ตัวนึงบักเลือดร้อยพู้น
ใส่ตัวใด
นั่นน่ะ ที่ต้นดูน บักใหญ่ๆ
ตัวใหญ่
ใส่ง่วงดำอยู่
ไป พาไปเบิ่งแหน่ <laughs> เหลียวไปอันท่วมหมู่ ท่วมหัวนายฮ้อยอยู่หั่นพี่น้อง ไซส์ใหญ่ โอ้ โครงสร้างสุดยอดครับตัวนี้พี่น้อง สูงประมาณ 165 คิดว่า 165 ครับพี่น้อง 160 บวก
40,000 ครับฮ้อง
40,000 เนาะ อยากมีอายุแน่ครับพี่น้อง ขุนแก่ๆ ครับตัวนี้พี่น้อง ยาว 3 เมตร หัวท้าย <laughs> 40,000 เนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
ตัวนั้น 26,000 ครับ อ่ะ เบอร์โทรครับ
061 ครับ
061
051
051
0907 ครับ
0907 อ่ะ ผู้ใด
100 เมตรคือเก่าครับ
ผู้ใดอยากได้ขุน อ่ะ คุยกับฮ้อยเนตรเบิ่ง อ่ะ ฝากพี่น้องครับ เอาเบิ่งแม่มานไซส์ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง งัวงาม จักเดือนมาน
3 ครับ
ฮะ
3 สมโต เขาเจ้าไล่มือเอา
สมโตประมาณ 3 เดือน
ครับ
ประกันบ่
ประกันครับ
ประกันเนาะ
ราคาหลายบ่
ราคาฮ้องไว้ 25
เป็นจังไดป๋า ราคาเป็นจังได
ราคาแข็ง
แข็งแล้วผู้สิเอาไปต่อ แต่ว่าผู้เลี้ยงผมก็ว่าอันพอเลี้ยงพี่น้อง หัวโล้นครับ ลูกที่ใดนอนในท้อง ลูกสอง สูง 150 บวกครับ ตัวนี้พี่น้อง คิดว่า 155 มีครับ สมโต 3 เดือน เปิดอยู่เท่าไหร่
เปิดอยู่ไว้ 25 ครับ
25,000
ครับ
เบิ่งงัว 25,000 เด้อพี่น้อง
มัน
แต่ซื้อมาบ่แม่นสิหลักแสนพุ้นบ่นี่
ผมขายให้เขาเจ้า 70,000
70,000 ช่วงมันพีคๆ นะ
ครับ
บัดนี้ไปซื้อขึ้นมา
ครับ
ครับ อ่ะ 25,000 เนาะ ราคาประกันต่อได้บ่
ต่อได้นิดหน่อยครับ
อ่ะ คุยกันเบิ่งเนาะ
ครับ ครับ
เอาเบอร์โทรครับ
082 ครับ
082
22
22
932
932
78 ครับ
78 เนาะ ฮ้อยเบ้นเนาะ ครับ ขอบใจหลายละ มีตัวเดียวเนาะ
ครับ
อ่ะ ฝากพี่น้องครับ แม่มานฮ้อยเบ้น
งัวตัวนี้มันใหญ่ หำเห็นมันคือสิเหลือ มันบ่ได้เหลือ มัน
บ่ได้มาครับ มันเหี่ยแล้ว โอ้ย ตัว 2,000 ตัวนี้ ตัวนี้ลูกหลายพวกนี้ เอาไปตัวกันตัวนั้น ไปเลี้ยงอ้วนตัวกัน
ตัวใดบ่นี่คือยาว
บ่เป็นหยังครับ
ไม่ปลาตัวใดปลา
34,000 สิเอาให้เพิ่น
ตีดังตับเลย
เพิ่นให้เท่าใดบุนี่
นี่เอาให้เจ้าน้อย
ๆ เอาน้อยๆ แล้วซื้อกิน
ปลาสุกครับ
ปลาสุกแล้วซื้อ
กำลังซื้องัวผู้ร้อยใหญ่ครับ เห็นบับๆ อยู่
โอ้ ดังซี่จังซี่แล้วดังเนาะ
อยากได้
ปลาสุก
34,000
บักแดง 9,000 เอาบ่ โอ้ เจ้าให้ข้อย 8,000
แล้วครับ แล้วพี่น้อง 34,000 ไปแล้ว ตัวนี้ของห้อยเน็ต นี่ห้อยพงได้งัวเลี้ยงมาฝากพี่น้อง ลูกตัวผู้ โอ้ ลูกคือหนาดีแท้ ห้อยพง ครับ
23,500 เด้อ
ราคาฮ้อง
ครับ ต่อรองได้
อนาคตพ่อพันธุ์ครับ ผู้น้อยตัวนี้ แม่สูงประมาณ 135 ลูกแรก ครับ แม่เครื่องดำ
ประกันตำหนิเลย
แข้งขาดี บ่มีขาถกขาถอน ประกันให้ ลูกแรก ลูกตัวผู้ เปิดอยู่ซาวเท่าใดก็
23 ครับ
23 ต่อได้คุยได้ แม่ฮ้างนางหม้ายต่อได้หลาย
ไม่ มันได้การเยอะนะ
<laughs> เอาเบอร์โทรครับ
082
082
174
174
2491
2491
คันผัวอยู่เลยอย่าโทรมาเด้อ
เออ คันผัวอยู่อย่าโทรมา ผัวเผลอจังโทรมา <laughs> เอ้ย เอา ฝากพี่น้องครับผม <laughs> ห้อยขี้ดื้อ เอาพื้นราคานี่มันเป็นตาเลี้ยงให้ครับพี่น้อง 23,000 ครับ ต่อได้ เอาคุยกันเบิ่งครับ อยากได้นำเพิ่น ฉีกถิ่มแล้ว เป็นหยังคือสิตาย มันแพงบ่ แพง
สู้บ่ได้เลย
สู้บ่ได้
ตัวนี้เท่าไหร่กันครับ
ตัวนี้ก็ได้ให้อยู่ ไหนบ่เอา ไหนทำเขาบ่เอา
13
15 500 สู้ได้บ่ ตัวสู้ได้เท่าไหร่สุด
13
มันละบ่อยากไปอยากมา
เออ
พันกว่าแล้ว โอ้ เอา 5,000 มึงซื้อบ่ 5,000 ซื้อบ่ ก็อะไรมึงซื้อ มันก็อยู่ 3,000 น่ะ ตาย
เพิ่นว่าเพิ่นหวังดีเด้อ ย้านเขาแก่เมือบ่เบิดสิซื้อให้เพิ่นว่า 13
3,000 ต่อ 200
ว้าย 28,000 บาท ถอยมาอีกแล้ว โอ้ย หามเลย
ว่าจะให้เพิ่ม ว่าให้ลด
จักหน่อย จักหน่อยมันเพียงๆ แล้ว แล้วข้อยก็เอา 2,000 เด้
เออ แฮงจะให้ถืกลง ถืกลง ว่ามันสวย ว่ามันจะให้แพง
ตอนนี้แล้วข้อยจะเอา 2,800 นี่ ตอนเที่ยง
ไปแล้ว แกผมอยู่บ้านไปส่งก็เต็มเบียงในรถน่ะ
เออ
อีก 100
มันต่อลง ต่อลงนี่
เออ
เดี๋ยวดิ อีกรอบหนึ่งแล้ว
บ่บอก กูบ่บอกกับมึงละ บ่บอกกับมึงละ
แฮงเงิน
บ่บอกกับมึงละ
แฮงไทยเดียวกัน แฮงให้กัน
มันคุยเทื่อนึงแล้วลดอีก 100 เจ้าบ่ขายนะ
เออ
เนี่ย แต่ก่อนนี่ข้อยให้เท่าใด 3,000 เจ้าบ่ขายใช่ไหม เดี๋ยวผมจะบอกเจ้าเท่าใดเจ้าขาย เจ้าก็บอกเท่านั้น ก็ผมสิลด 200 เทื่อนึงแล้วเหลือ 800 เจ้าก็บอก
เออ
4,500 ใช่ไหม ข้อยบอกลดอีก 100 700
เออ
ถ้าอีก 100 เจ้าบอกอีกเทื่อนึงนะ ข้อย
9,000 บาท วิธีบอกห้องอยู่เลยยังไงเนี่ย
เท่าใดขายเนี่ย บอกดูดิ
ที่มาอยู่อ่ะ
3,000
ยังยืนยันคำเก่า 13 13,000
ตัวสุดท้ายนี่ข้อยกลับ
เออ กลับรถ
เออ
กลับ กลับกูก็ได้เดียว
กลับจริงแน่
เออ กลับรถ
ทางเดียวกันอยู่
เออ
เออ เอาไป
เกิดมันเกิดไปกับผมนี่อยู่เลย
หาซื้องัวง่ายบ่ช่วงนี้
มันก็คือเก่าแหละครับ แต่พอได้คือเก่า
ก็พอได้อยู่
ราคามันก็ขยับ
ครับ ราคาขยับอยู่แม่นบ่ เออ นี่
นี่เลยนี่ นี่ เมื่อกี้น้ำบาทนั่นก็ซื้อ 5,000 กว่า 6,000
เออ
ผมไม่ซื้อไปเลยนี่
เออ
7,000 กว่า
เออ
ยังได้ถือกี่นี่ 7,200 7,300
มันขยับขึ้นมาแน่อยู่ครับ อาจจะ
ซื้อ 7,700 ค่าในไหนอีก 100
ครับ
7,800
ครับ
ขาย 8,300
ครับ อาจจะขยับบ่แฮง แต่ว่าก็ขยับอยู่ครับ
15
เนี่ย
15 มองขายเลย
เนี่ย เปลี่ยนเจ้าใหม่มาล่ะพี่น้อง
มันก็คนเดียวกันนั่นแหละ มันก็คนเก่าเลย
แก๊งเดียวกันนั่นละ
เอ้ย เบิ่งนะ นั่นนากูอยู่ทางกะติกกูบอก อะไรวะ
นี่ ให้ถืก 2,000 ยังไงผู้นั้นมาให้ 14 แล้วนั่น
เอาเงินมา เอาเงินมา เออ เอาเงินมา
อ่ะ เสี่ยตะบังครับ ยืนยันว่าราคามันขยับอยู่พี่น้อง ฮะ
เฮ้ย ไม่เอา
ขยับขึ้นอยู่ ขยับขึ้นอยู่พี่น้อง ก็แต่ว่ามันขยับขึ้นบ่แฮงดอกพี่น้อง ขยับขึ้นเล็กๆ น้อยๆ ครับ อาจจะประมาณ อ่ะ ตัวละพันครับ เฉลี่ยตอนนี้ครับ เอาไปใส่เนาะพ่อเบน
ว้าย ว่าจะเอากลับแล้วบ่มีผู้ซื้อ
บ่
เออ เบิ่งไงได้เนี่ย เอา
เวียดเขาให้ยกเขาให้อันถืก
โอ้ย บ่ขายให้ดอกเวียดแล้วนะ เสียดาย
เสียดาย
ลูกกันเอกมงคล
โอ้ ลูกเอกมงคล
ครับ อายุ 18 เดือน
18 เดือน สูงเท่าไหร่ครับ
147 บวกลบ
147 บวกลบ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เกือบ 150 แล้วพี่น้อง
กล้วยเบิ่ม 2 ปีอยู่ มันก็ได้ 18 เดือน เอกสารใบหลอดครบ
รอครับพี่น้อง
ครับ รอ รอ แข้งขาใหญ่ครับ
แข้งขาใหญ่ เล็บงาม ครับ
แข้งใหญ่
อนาคตพ่อพันธุ์
นี่ โอ้ย พ่อพันธุ์
เบิ่งเอิกครับ
ครับนี่ เบิ่งเอิกว่าข้าวมันกว้างบ่
ครับ
ครับผม
เอาให้เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวขึ้นมาทางนี้ให้เบิ่ง
พี่น้องทางไกลเพิ่นนั่นอยากได้อนาคตพ่อพันธุ์ เพราะว่ากระแสควายเริ่มมาแฮงครับพี่น้อง ช่วงนี้ หลายผู้หลายคนคุยกันกับผม อยากเอางัวออก อยากเลี้ยงควายครับตอนนี้
ครับ มาเอาควายครับ
ครับ
ครับ เลี้ยงควายเนี่ย
หางยาวดีพี่น้อง หางจับดี ท้ายใหญ่ครับ ต้นๆเลยพี่น้อง ท้าย
เต็มเลยเด้ ขวัญนี่
ขวัญมาครบ เอกอัตลักษณ์
ขวัญนั่นสองทาง ขวัญทัดมาลา ขวัญนั่นหาบเงิน ขวัญตกสวง
ครับ เปิดเท่าไหร่ครับ ลูกเอกมงคล
เปิดไว้ 59,000 บาทครับ
59,000 ราคาฮ้องเนาะ ต่อได้
ต่อรองได้คือเก่า
ครับ อันนางน้อยเด้อซั่น
นางน้อยนี่ลูกไข่มุกขาวแต่ว่าบ่มีเอกสาร
ลูกไข่ ลูกไข่มุกขาวได้จักเดือนครับตัวนี้
6 เดือนกว่า
6 เดือนกว่า
ครับ
งามบ่ป๋า
งาม งามครับ
คันแม่นอาบังแขกบ้านเราเพิ่นสิว่า พาไปนอนนาพอดีเด้อซ้ำนี่
ฮู้ว่าเชื่องนี่เนี่ย ติดหลายติดกันอ้ายเพิ่นน่ะ เปิดไว้ 16,500
16,500 อนาคตแม่บอกครับตัวนี้ก็ได้
งามๆนี่หน้ากับขวัญดีๆ เปิดเบิ่งขวัญ
สาวน้อยเนาะ ครับ นี่พี่น้อง นี่ นี่
เออ ขวัญสองทาง งาม
ลูกหยังก่อนฮะ
ลูกไข่มุกขาว
ลูกเจ้าไข่มุกขาวพี่น้อง เนื้อตัวดีงามครับตัวนี้ก็ได้พี่น้อง สวยๆเลย สิบเท่าไหร่ครับตัวนี้
16,500
เนียนกริบเลยพี่น้อง
ครับ ยังลดได้อีกยังไงอยู่
อ่ะ คุยกันได้อยู่เนาะ ทั้งสองตัว เบอร์โทรครับผม
081
081
896
896
6893
6893
บอกเป็นกล้วยงามครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ
อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดร
ครับ ขอบคุณครับ อ่ะ เอาไปตั้งหลักพี่น้อง ควายงาม บ่ให้เบียดครับพี่น้อง เอาไว้ให้พี่น้องบ้านเฮาเลี้ยงซะพี่น้อง เสียดายอนาคต เสียดายพันธุกรรมพี่น้อง <laughs> นั่งเฝ้าควายงาม ของผู้ใด มาเยี่ยม
ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้ะ
เพิ่นกำลังออกโทรทัศน์อยู่พี่น้อง งามอยู่บ่ป๋า โอ้ ลูกช้างอุดรครับ ลูกช้างอุดรเด้อพี่น้อง ว่ามันช้างสุรินทร์ มักอยู่บ่ห้อยทุย
มักแล้ว ให้เขา 6,000 แล้วเขาบ่ให้
6,000 หลัก
26
หลักซาว เขาอยากได้เท่าไหร่บุนี่
เขา 6,500
พากันอยู่ 500 ห่วย
ขายให้อยู่
เจ้าก็บืนใส่ตัว
บืนใส่ เจ้าสิซื้อต่ออยู่ ไว้ฟาร์มเจ้านี่
ซื้ออยู่ 20
ใส่
ซื้อต่อ
ซื้อกัน พอดี พอดี ซื้อไว้เนาะ ซื้อ 20 21 ก็มันบ่ผิดไปตัว
เบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง ห้อยทุยบายลอยๆอยู่นี่ ค้ากันอยู่ 500 จักหน่อยก็เสร็จห้อยทุยนี่
ขายก็ถึก
<laughs> ฮ้อยแบงค์เด้อซั่น
เมียน้อย
<laughs> ฮ้อยแบงค์ <laughs> เว้าแต่ผู้อื่นว่าเมียหลาย <laughs> ฮ้อยเอ็มเมียหลาย ฮ้อยแบงค์เมียน้อย <laughs> สรุปแล้วจักผู้ใดเมียน้อยเมียหลาย <laughs> เอาเบิ่งกันนะ ออกช่องนี้แล้วมาออกช่องผมกันนะ ควายงามเลย ผู้ใดก็มักเด้อพี่น้อง อนาคตพ่อพันธุ์ ใบเกิดเพิ่นเนาะนี่เนาะ
ครับ แม่น
ลูกช้างอุดรครับ สุดยอดมหัศจรรย์ส่งลูกครับ ช้างอุดรนี่พี่น้อง อายุได้หลายปานใดล่ะตัวนี้
ปี 9 เดือนครับ
ปี 9 เดือน สูงเท่าไหร่ครับ
140 บวกอยู่นะ
140 บวก เปิดเท่าไหร่ละ
เปิด 37,000
30,000 เท่าไหร่เกาะ
37,000
37,000
ต่อรองได้ราคา
ต่อได้หลายปะ
ก็นิดหน่อย
นิดหน่อย
ส่งฟรี 100 โลครับ
ราคาเปิดเพื่อส่งเพื่อหยังพร้อมเด้อพี่น้อง มาหาได้ส่งได้หยังกัน เอาเบอร์โทรไปนั่นละ
062 ครับ
062
279
279
7478
7478
ครับ
ฮ้อยเอ็มเมียหลาย บ้านดุง <laughs> ฮ้อยแบงค์พาวา <laughs> เอาฝากอนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้คุยกับฮ้อยเอ็มครับพี่น้อง ลูกช้างอุดรพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องใส่ใหญ่ล้วนไปเบิดแล้วครับ อ๋อ นี่บ่เห็นหลายนัดพี่น้อง <laughs> หายไปทางใดมาบุนี่
บอกผู้ใหญ่บ้านบ่ได้วะ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้ย คุยเลย คุยเลย
คุยเลย ผู้ใหญ่บ้าน
มันหยังก็เดินหาผู้ใหญ่บ้าน
เอิ้นหาไทยพุ่นแล้ว เอิ้นหาไทย ไทยนะ ผมอยากเอา
เป็นหยังก็ได้เอิ้นหาผู้ใหญ่บ้าน
ฮะ ลบบ่เยอะเด้อ
ฮะ คือได้ลบ
ดีกว่าเนาะ
ราคาบ่ได้กัน
ค่ามึงลบ 500 ลบเลย ค่ามึงลบ 500 มึงเกี่ยวไหน
ราคาบ่ได้กัน แต่ว่าไปฉีดก่อน
ต้องตามกติกา
ไหม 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 ปรับไหม
ตามกติกา ไม่ได้ เอาว่า 8,000 เลยเหรอ มา
พรุ่งนี้เอาเงิน
หมดแล้ว เอามื้อนี้
ว่าเป็นตา
ตอนนี้
เอามื้อนี้แล้ว
ตอนนี้เงินหมดแล้ว
มื้ออื่นเอาเงิน คุยกับมื้ออื่นนี่เอา
เออ
เรียกเอา
เรียกเอา
18
28
28 จักตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
แม่บ่ใช่
แม่สีสเปรย์สีน้ำเงิน
บ่เคยกินบ่เคยเห็นบ่
18 เบิ่งควาย ราคา 18 กันนะพี่น้อง นี่ โอ้ อ่างพี่น้อง แม่นี่ คือว่าใหญ่ครับ XL ไปเวียด ติดสเปรย์ครับ เรียบร้อย แพงไหม แพง แพง <laughs> น่าจะ 15 นี่บ่
ปื้มไปเฮ็ดใบให้น้าตือนี่
58,500
8,500 ครับ
ผู้ใหญ่นำบ่
ครับ ลูกช้างอุดร
โอ้ เรียบร้อยแล้ว บ่ว่าช้างอุดร ช้างสุรินทร์ ไปเวียด <laughs> เป็นเนื้อหมดแล้ว เอาแล้วเวียดเนาะครับเนาะ หมานๆ ครับ
ลูกเบิ้มก็ไปแล้วนะครับ
ครับ ใส่
แม่กับลูก
ตัวผู้นะ
แม่นครับ
หลายปานใดล่ะนะ
60,000 ครับ
60,000 โอ้ย ไปออกแม่แพร่ลูกอยู่พุ้นเด้อ อยู่เวียดพุ้น คันเขาบ่ปูดขนก่อน <laughs> 60,000 ครับ ช้างอุดร ช้างสกล ช้างหยังก็ไปเวียดเบิดละครับ พี่น้องเฮาก็เลี้ยงไว้เด้อ อย่าให้มัน <laughs> เบิดมันนี่หลาย หมานบ่ฮะขี้
ก็พอไปได้
ครับ เอางัวไปส่งเวียดบ่ นี่เต็มรถพ่อว่าครับ ควายนี่พี่น้อง มาแต่บึงกาฬครับ ห้อยทั้งหนองคาย บึงกาฬ คันนี้เต็มรถพ่อว่าครับ มาซื้ออยู่สนามโคกเจริญเนี่ย เอ้า ซื้อขายดีครับ มันค่อยเบิดไปเบิดไป เฮ็ดจั่งใดมันก็ต้องราคาขึ้นล่ะพี่น้อง มันอยู่บ่ได้ดอก แม่นนายฮ้อยสิตั๋วสิกดไว้ปานใดมันก็บ่ฟังดอกพี่น้อง นี่ เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ